สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้พี่เล่จะมา อัปเดต <laughs> ยุทธการปรับ ภูมิทัศน์หรือว่า จัดสวนนะฮะ โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบในการปลูกต้นไม้แล้วก็ ใช้บริเวณพื้นที่นะครับสวน ของบ้านเราเนี่ย ปลูกนะฮะ อันดับแรกเลย ที่พี่เลจะต้องเคลียร์นะฮะก็คือเรื่องของระบบแสงทำไมต้องพูดเรื่องนี้ครับ เพราะว่านี่ครับ เป็นต้นไม้ที่ทางโครงการของหมู่บ้านนะครับเขา เอาละเขาก็ให้มานั่นแหละครับ แต่ทีนี้เนี่ย เนื่องจากการดูแลหรือการควบคุมของเจ้าของบ้านก็คือตัวเรานี่แหละครับ อาจจะเลินเล่อไปหน่อยครับ ปล่อยให้ไม้เนี่ย เขาโต เกินขนาดไปหน่อยนะฮะนี่ฮะ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นสาระนะฮะ ซึ่งเป็นไม้ที่โตเร็วมากๆเลย ดังนั้นบริเวณแสง ในสวนที่บ้านเราเนี่ยมันเลยเกิดปัญหานะฮะ ทำให้ ไม้ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย ได้รับแสงน้อย ดังนั้นวันนี้มีโอกาสเคลียร์สวนนะฮะ อันดับแรกที่พี่เลต้องทำก็คือการ ไล่ จัดเก็บในส่วนของไม้ยืนต้นที่ทำให้แสงน้อยเนี่ยฮะเดี๋ยวอย่างต้นนี้ครับต้นมะม่วงเนี่ยก็ต้อง เก็บรายละเอียดกันหน่อยแต่วันนี้ให้ดูผลงานก่อนนี่ฮะ แน่นอนครับในระหว่างที่เราเคลียร์ไม้ใหญ่หรือว่าแสงร่มเงาเนี่ย ส่วนหนึ่งพี่เลได้ทำการย้ายต้นไม้นะฮะต้นไม้เล็กเพราะว่าเราเตรียมพร้อมกับการที่จะต้องมีความผิดพลาดในเรื่อง กิ่งไม้นะฮะที่มันจะต้องร่วงหล่นลงมานะครับ แต่ ก็ยังมีเหตุไม่คาดฝันนะฮะเกิดอะไรขึ้นนี่ครับโอ้โห ต้นโชคเก้าชั้นด่างชมพู ที่ เรา พยายามเลื่อนให้ออกห่างจากรัศมีนะครับแต่ก็ ไม่พ้นอยู่ดีครับ มันมีกิ่งหนึ่งที่ หลุดวงโคจรนะฮะเข้ามาฟาดอย่างจังเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขครับว่าเราต้องทำยังไงกับไม้ที่ชำรุดหรือว่าเกิดเหตุนะครับ อ่ะอันดับแรกครับเป็นเรื่องธรรมดาครับคนปลูกต้นไม้เวลาไม้เสียหายอันดับแรกที่ต้องทำก็คือต้องเสียดายก่อนนะฮะ <laughs> หยอกหยอก ก็คือ ต้องเสียใจกับมันนะฮะอะไรที่เกิดข้อผิดพลาดอันดับแรกเราต้องรู้สึกกับสิ่งนั้นก่อนไม่ต้องไปกักแล้วครับรู้สึกไงก็รู้สึกไปก่อนนะเพียงแต่ว่า ความรู้สึกที่เรา ได้รับมาเนี่ยก็อย่าไปเก็บไว้นานแล้วก็เรียนรู้จะหาวิธีการป้องกันนะครับอ่ะโอเค เมื่อ เรารู้แล้วว่าปัญหา คือการที่เราไม่ได้ระแวดระวังในเรื่องการจัดเตรียมนะฮะ อันดับ2ก็คือเรามาดูวิธีการแก้ไขก็เล็มนะครับเล็มในส่วนที่หักที่โค่นลองโยกนะฮะโยกดูว่ากิ่งไหนที่ตึง หรือกิ่งไหนที่ศูนย์ เขาเรียกอะไรแบบเสียหายอย่างกิ่งนี้ฮะเสียหายแล้วนะครับก็คงหัก ก็คงโยกตั้งแต่ เขาเรียกอะไรอ่ะตั้งแต่ไอ้นี่เลยครับโอ้โหเดี๋ยวนะ ต้องใช้ คัตเตอร์หรือกรรไกรนะครับ แต่นี้พี่เลฉีกมาแล้วพ่อรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นยอดด้วยซ้ำครับเห็นไหมฮะมียอดอ่อนๆอยู่ นี่มียอดอ่อนๆอยู่โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาคงรัดนะครับเสียหายเท่านี้ แต่ทีนี้สิ่งที่โชคดีสุดๆนะฮะยังมีความโชคดีอยู่นี่ครับ อยู่รอดปลอดภัยครับโอ้โห โยกดูแล้ว ยังตึงอยู่ครับยังไม่หัก นะฮะนี่ ถ้ากิ่งนี้หักนะครับโอ้โหหรือโยกเนี่ย หรือเสียหายเนี่ยโอ้โห เมล็ดเขายังอ่อนอยู่ น่าจะใช้ไม่ได้ครับในกรณีที่หักนะฮะ หรือขาดสะบั้นออกไปนะครับแต่อันนี้โชคดีมากๆเลย เนาะสรุปก็คือความเสียหายเฉพาะใบครับ เฉพาะใบเฉพาะยอดนะครับส่วนเรื่อง ฝักที่กำลังจะออกอยู่นะครับทั้งสองฝักอยู่รอดปลอดภัยดี ดังนั้นพี่เล็กก็ยกมาเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยละ โอเคก็ฝากไว้นะสำหรับ เพื่อนๆที่มีสวนนะครับแล้วจะต้องทำการปรับปรุงนะครับอันดับแรกเลย ต้องเคลียร์ไม้เล็กให้ออกจากพื้นที่ให้มากพอนะครับนี่ เนาะของพี่เลน่าจะเอาไว้บริเวณประมาณนี้นี่ฮะ คือปกติแผนที่วางไว้ก็คือกิ่งเนี่ยมันจะต้องฟาดออกไปฝั่งทางโน้นนะฮะ <laughs> แต่เกิดความผิดพลาดโอเคก็ถือว่าความเสียหายน้อยส่วนกล้วยอันนี้ไม่มีปัญหาครับ อันนี้โดนฟาดเต็มๆเพียงแต่ว่า ลักษณะก็คือการแก้ไขก็คือตัดเลยครับไม่เป็นไรเห็นไหมฮะ เพิ่งตัดเมื่อวาน ตัวไส้ตัวอะไรเขาก็แทงออกมาแล้วนี่ฮะอันนี้เป็น กล้วยเสือพลานลายหินอ่อนนะครับนี่ลูกเขาก็รอดอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ส่วนต้นแม่เขาก็หักขาดสะบั้นไปเลยก็ไม่เป็นไรก็ตัด เดี๋ยวเขาก็รัดขึ้นมาใหม่ โอเค นะครับสวนจัดแบบตามมีตามเกิด <laughs> เดี๋ยวคงมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมเรื่อยๆนะครับว่า before กับ after เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่ช่วยคอมเมนต์ที่ช่วย ทักทายกันในคลิปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ